เปิดร้าน
ขายของ ค่ะ
ไอ้จุกไอ้แคระมีใครเข้ามาตีกลองอยู่ข้างนอกทั้งกองทั้งฉาบทั้งของออกไปดูหน่อยสิ ไอ้จุกไอ้แคระมีใครเข้ามาตีกลองอยู่ข้างนอกทั้งกองทั้งฉาบทั้งของออกไปดูหน่อยสิ ไอ้จุกไอ้แคระ
3
มีใครเข้ามาตีกลองอยู่ข้างนอกทั้งกองทั้งฉาบทั้งของออกไปดูหน่อยสิ
ค่ะ ครับ ค่ะ ครับ
วันนี้ ได้นำหมูปิ้ง แล้วก็ไก่ปิ้ง มาให้ท่านเปาปังปัง ได้ดูแล้วก็ได้ชิมค่ะ
เชิญครับ เชิญค่ะ
โอ้โหเอาอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยน่ากินจริงๆไหนดูสิอันนี้อะไรเนี่ย
มีหมูปิ้งมีไก่ปิ้งค่ะ
โอ้โห
หมูปิ้งมีหลายรสชาตินะคะ
มีอะไรมั่งล่ะ
มีพริกเผากะเพรานมสดแล้วก็หม่าล่าค่ะ
โอ้ไหนไหนนะขอดูหน่อยสิ นี่อะไรเนี่ย นี่โอ้โหนี่พริกมีพริกด้วย
อันนั้นพริกเผาค่ะ
อ๋อ โอ้โหมีหลายอย่างเลยเนาะเดี๋ยวจะลองกินดูนะว่ามันเป็นยังไงมีหลายรสชาติเลยใช่ไหม
อันนี้กะเพราค่ะท่านเปา
อันนี้กะเพราอันนี้อะไรเนี่ยรสกะเพราอ้าว ดูเอาเนี่ย
อันนี้รสชาตินมสดค่ะ
นี่นมสด
อันนี้หม่าล่าค่ะ
อันนี้มาล่าอ้าวเดี๋ยวจะกินให้หมดเนี้ย
อันนี้ไก่ค่ะไก่อันนี้ไม้ละ10
โอ้อัน
บาทนะคะไก่เหลืองค่ะ
นี้ทำไมสีไม่เหมือนกันล่ะ
อันนี้เป็นไก่ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ อันนี้อะไร
ไก่เหลืองค่ะอันนี้ไก่แดงค่ะ
เอามีทั้งไก่แดงไก่เหลืองเนาะสองอย่างเลยดูสิครับเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะกินนะเดี๋ยวผมจะกินให้ดูเดี๋ยวเปาปังปังจะกินให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอร่อยหรือไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยเอากลับไปเอาไปทำใหม่ แต่ถ้าอร่อยแล้วก็ถึงจะบอกว่าเอาไปขายเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวเอาได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ อ้าว ไอ้จุกลองกินดูสิ นี่รสอะไรโอ้โหรสนี่รสกะเพรารสกะเพรา อ้าวนี่เขาบอกว่ารสเป็นรสพริกเผาเอาไอ้แกเอาลองดูลองดู เอารสเนี้ย หอมกะเพรากลิ่นกะเพราจริง อร่อยจนคำมากๆรู้นี้มันแกกินก็ดีแต่ว่ากินคนเดียวดีกว่า อร่อยมากเลย หอมกะเพรา หอมพริกเป็นพริกตอนอันนี้ท่านนี่เพื่อนๆ เป็นไงล่ะไอ้จุกอร่อยไหมล่ะ
อร่อยมากเลยครับ
ไอ้แกะว่าไง
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โหข้าก็ว่าอร่อยนะว่ากินหมดไปไม้หนึ่งนะเดี๋ยวจะกินต่ออีก เอ๊ะนี่รสอะไรเนี่ยเหมือนเป็นรสพริกเผาเลย หอม มันเต็มปากเต็มคำเลยไอ้จุกไอ้แกะเอ้ยเอาเดี๋ยวแกต้องกินนะข้าขอกินก่อนละวะ โอ้ยอร่อยจริงๆอร่อยนะ เดี๋ยวจะให้กินอีกนะแต่ข้าขอกินก่อนแล้วกัน อ้าว ไอ้ยืมไปก่อนข้าขอกินก่อน นี่น่าจะเป็นไก่นะ ไก่ก็ตั้งหอมแล้วเกิน เนี่ย หอมหอมเครื่องปรุงหอมพริกไทยอะไรหลายอย่างเลยนะ เนื้อก็นุ่ม กินไหมจุกไอ้กะไก่ ไก่ข้าวแม่ไก่กินหน่อยข้าวนี้ก่อน โอ้โหเพื่อนๆครับ กินเกลี้ยงเลย หอมมันครับ นี่นะ ผมไม่เคยถามเจ้าของเขาเขาบอกว่า หมูปิ้งเขาเนี่ยมีเยอะแยะเลยมีทั้งรสนมสดพริกเผา รสกะเพรารสมาล่าเนี่ยตามที่เขาบอกเนี่ย เพื่อนๆใส่แล้วคราวนี้ไม่พอนะฮะ เขาปิ้งอย่างนี้เลยเนี่ยปิ้งให้มันสุกอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็ไปบรรจุแพ็ค ใส่ถุงนี่ซีลสุญญากาศอย่างดีนะครับ จะเอารสพริกเผากะเพราแกงเขียวหวานมาล่า อะไรมัสมั่นเนี่ยสั่งมาได้เลย อันนี้ก็เป็นไก่เหมือนกัน นะครับ เจ้าของเขาฝากมาอย่างเงี้ยบอกว่าสั่งได้เขาส่งทั่วประเทศส่งทั่วโลก ของกิมซุนหมูปิ้งประเทศไทยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ย่างสุกแล้วเอาไปเวฟไม่เกิน1 นาทีกินได้เลย นะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนี่เขาฝากบอกเองที่ด้วยว่าเขามีเป็นแพ็คอย่างนี้ด้วยนะฮะ นี่เป็นแพ็คอย่างนี้เลย แพ็คเนี่ยก็สามารถนำไปปิ้งขายได้ นะ นำไปปิ้งขายได้ใครสนใจก็โทรมาแล้วกัน0 080 498 4111นี่เบอร์โทรครับมีครัวคุณต๋อยรับรองคุณภาพรับรองความอร่อยด้วยนะครับตามนี้นะ จะสอบถามรายละเอียดอย่างอื่นก็โทรไปหาเขาแล้วกันนะครับกับกิมซุน หมูปิ้งประเทศไทยนี่อย่างนี้เลยนะ วันนี้เพื่อนๆ แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันหน้าเจอกันก็ฝากอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสินค้ามีผลิตภัณฑ์จะมาให้เปาปังปังได้ดูได้ชิมพร้อมกับไอ้จุกไอ้แกะนะมากันได้เลยติดต่อกันได้เลยนะครับที่เบอร์โทรก็ไปหาเอาแล้วกันยังไม่บอกหรอก ไป search หากันเอาเองแค่นี้ก่อนนะไอ้จุกไอ้แกะอ้าวลากันลาแฟนๆก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ถ้าอร่อยแบบนี้ ต้อง เอาไปขาย ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินล้านทุกคนครับ อร่อยอย่างนี้นะครับต้องขอแนะนำเลยเอาไปขายเอาไปขายแล้วจะร่ำจะรวยเอาไปเลย